มาแล้วคนสวยของเรานะคะ แม่ถั่วพู นานๆจะมานั่งยนโฉมใช่ไหมเขาเรียกว่ายนโฉมใช่ไหม นานๆจะมานั่งยนโฉมสักทีนะคะ มานั่งให้ถ่ายคลิปหน้าตาเต็มๆแบบนี้สักที เขาเดินมาโชว์ตัวนะวันนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยเขาสวยนะ คุณนายเนี่ย นี่ก็ไข่สแตมหูตั้ง <laughs> สแตมรูปหล่อของเรา แต้มแต้มหูนี่ตั้งเลยนะลูกแต้มแต้มเอ้ย แม่ถั่วพูนะคะ เขามีความสุขมากเลยนะ บุญของเขานะคะ จากที่เป็นแมวจรอยู่ดีๆก็ได้มาอยู่ในบ้านที่แสนจะอบอุ่นปลอดภัยได้อยู่ได้กิน ได้ฉีดวัคซีน โอ้ย อยู่สุขสบายเลยนะลูกเนาะจากเป็นแมวจรที่ลำบากลำบาก เป็นแมวจรอยู่ดีก็ได้มาอยู่ บ้านที่แสนจะอบอุ่นซะแล้ว ดูสแตมป์สิเนี่ย แตมเอ้ย หล่อมากไปแล้ว ไปแล้ว ไปกับพร้อมเพชรแล้ว แม่ถั่วพูไปแล้ว นานๆจะมาโชว์ตัวสักที <laughs> เลิกเล่นแล้วเหรอ ฮะ เลิกเล่นแล้วเหรอดวงดี ดอกแก้วมานี่มาลูกมา ดอกแก้วมาหาแม่ค่ะลูก ดอกแก้ว ไปแอบทำไมตรงโน้นคะ นี่คนเก่งของเราเดินโชว์ใหญ่เลย เดินโชว์ใหญ่เลย มาแล้วมาแล้วออกมาแรงมา มาแล้วมาแล้ว คนเก่ง เดินโชว์ใหญ่เลยลูก จ๋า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 ไปเล่นกับเขาไป ไปเล่นกับชินจังไป หาชินจังนะหาชินจังไป หาชินจังนะ เสร็จก็หลับสบายเลย แล้วคนละข้างจะปั่นยังไงล่ะลูก ฮะอยู่คนละข้างจะปั่นกันยังไง ใครจะขึ้นก่อน ตกลงกันได้ยัง ตกลงกันได้ไหมใครจะขึ้นก่อน <laughs> เอา โอ้ยสู้ดวงดีไม่ได้เลย โอ้โหแรงดีจริงๆ เอ้ยแสงเทียนสู้ดวงดีไม่ได้ เกาะกันคนละข้างใครจะไปก่อนดวงดีไปก่อน อะไรลูกจะเอาอะไร ฮะ เอาอะไรคะ ฮะจะเอาอะไรลูกเอาอะไรไปหาพี่พิเศษตรงนั้นไปอึ๊บ หาพี่พิเศษตรงนั้นนะคะ แสบจริงๆเจ้าดวงดีนี่แสบมาก เก่งจริงๆเลย เฮ้ย ระวังระวังลูกระวังถั่วงอกระวัง ถั่วงอกระวังลูก จอมแสบของเราไม่แล้วพี่ต้อมมาแล้ว พี่ต้อมพี่ต้อมครับ จอมจอมเอ้ย จอมจอมมาแล้วสุดหล่อของแม่ สุดหล่อของแม่มาแล้วไปไหนเนาะจะไปไหนเนาะ ไปไหนจอมจอม น้องพลอย มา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  มาทางนี้มา มาทางนี้เร็วๆชินจังมา ชินจังอยู่ตรงโน้นอ่ะออกไปทางโน้นอ่ะ ชินจังมา เร็วๆ ว่าไงจ้าคนสวยถั่วงอก ถั่วงอกเอ้ย ปลาทูหลับ สนุกเขาเลยแหละชอบมากเลยเขาอ่ะ คนนี้ก็วนเวียนใหญ่เลยเนี่ยวนเวียนใหญ่เลยเนี่ยฮะจะเอาอะไรฮะ จะปีนหอมอยู่นั่นน่ะเอาอะไรลูก ปีนอยู่นั่นแหละ <laughs> ปีนขึ้นขี่คออยู่นั่นน่ะเอาเล่นตรงนี้ลูกเล่นตรงนี้เถอะเล่นตรงนี้เถอะ เล่นตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้กันก่อนให้แม่นั่งพักผ่อนก่อนลูกแม่นั่งพักหน่อยนะ มาแล้วยายตัวแสบ อ่ะมาแล้วชินจังมา ชินจังมาชินจังมานี่ ชินจังมา เร็วๆมาหาแม่มาหาแม่ ชินจัง มาเลยมาเลย <laughs> มันจะมาเลียแต่ตัวแม่เนี่ยเลียแต่หน้าแม่เนี่ยฮะ ฮะ เลียแต่หน้าแม่เนี่ยคนเนี้ย ฮะคนนี้เขารักแม่เนี่ยโอ้ยคิดถึงไผ่เงินจังเลย ถ้าไผ่เงินยังอยู่คงจะมีความสุขมากเลยนะลูกเนาะ เอา เหยียบไหล่แม่ปีนไหล่เหยียบไหล่ขึ้น เหยียบไหล่แม่ขึ้น โอ้ยแสบจริงๆนี่ยายคนนี้ เหยียบไหล่แม่ขึ้นเมื่อกี้จะเข้าห้อง เอ้าชินจังมาแล้วเหรอ ชินจังมาแล้วเหรอลูก ชินจัง ไอ้นั่นละ เฮ้ คนมีลูกเป็นแมว ชีวิตไม่มีอะไรมาก มีแต่ความสุขอยู่กับลูกๆนะคะแต่ละวัน ทุกวันนี้ชีวิตแม่เกียงนี่ ไม่มีอะไรให้คิดมากนะคะก็มีแต่ว่า จะทำยังไงให้ลูกๆได้มีความสุขทำไงให้ลูกๆที่จะได้อยู่แล้วแบบว่า สุขแล้วสุขอีกประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้ลูกได้มีอยู่มีกินนะคะแต่ละวันให้มีกินให้พร้อมนะคะ ลูกๆจะได้ไม่ต้อง อดไม่ต้องหิวนะคะ ก็มีแค่นั้นแหละชีวิตแม่เกียงขอให้ลูกๆมีความสุขนะคะได้มีอยู่มีกินแค่นั้นก็พอใจแล้วนะคะ พี่ต้มดูพี่ต้มสิพี่ต้มตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากๆเลยพี่ต้มเอ้ย ต้มครับ รักพี่ต้มนะลูก รักพี่ต้มมากเลยนะ รักเหมือนกันรักถั่วงอกเอ้ยรัก กล้วยไข่เหมือนกันลูก รักกล้วยไข่เหมือนกันเอ้าอีกเดี๋ยวอีคิวซังเข้าห้องไปละ อีคิวซังเข้าห้องไปแล้วโอ้ยนี่ก็นี่เลียตามจะเลียหน้าแม่ อ่ะไปเดินเล่นกับเขามั่งก็ได้ลูกไปไปไปไม่ต้องมาเลียหน้าแม่ เลียแต่หน้าแม่ตลอดเลย เนี่ยเป็นแมวที่ขี้อ้อนมาก ชอบเลีย เลียหน้าแม่ ส่วนไอ้เจ้าสแตมอยู่ในห้องสแตมนี่ชอบนวดหลังให้แม่สแตมอ่ะ อ่ะเล่นไปเล่นให้มีความสุข มีความสุขก็เล่นไป